ารเชียนวัดประสาทนะครับ พวกเด็กสำเสนเป็นลูกศิษย์แก ทั้งหมู่บ้านเลย <laughs> การซื้อเครื่องบินมันยากตรงเอา delivery มา แกสามารถ delivery คนเดียวจากอเมริกามาได้ โอ้โหบินค่าตรงนี้มันยากมาก แว่นใครวะ
น้องชายอยู่ซอยบ้านผม
ชื่ออะไรชวนเหรอ
ที่ขายกะหรี่ปั๊บ
ใช่ใช่ใช่ไอ้ใช้
ใช้
อ๋อ
ในซอยนั้น
เหรอ
นี่เขารุ่นเดียวกับอาจารย์
รุ่นเดียวกับนายก
เท่ากับเราเป็นรุ่นน้องอยู่กี่ปีวะ3 ปีเลย
เป็นพี่แอ
อ๋อ
นี่รุ่นผู้พันตึงนะ
รุ่นผู้พันตึง
อ๋อ
รุ่นผู้พันตึง
เพื่อนในตึงเลย
อ๋อแอะเป็นน้องชายอ๋อ เท่ากับเป็นรุ่นพวกน้าผมมาพวกมิ้งพวกสอย พวกมิ้งสอยที่สำเสนน่าจะเป็นรุ่นนั้นนะ
นี่เขารุ่นเดียวนายกเขาเป็นปี11ของเรา14
ของเรา14ของผมรหัส0339ตอนนั้น สนามยังเป็นดินก้อนสี่เหลี่ยมอยู่เลยตอนวันแรกที่เข้าแถวอ่ะ
นะ
นี่เพื่อนในไลน์ดูสดได้เลยนะ นี่ถ่ายไลน์เลย ไม่ต้องรออัดวิดีโอแล้วค่อยมา
เคลื่อนที่ด้วย
ใช่ใช่ใช่ เหมือนพวกเขาสอนหรือบรรยายอะไรอย่างเงี้ยก็สอนสดอย่างเงี้ย
เฮ้ยนี่ครับ ใช่เสื้อที่ราชบุรีบอกว่า
ใช่ใช่ใช่
แม่งสวย
ซื้อมา2 ตัว อีกตัวนึงสีดำ ใส่ดี
ผ้ามันเป็นยังไง
ผ้ามันเหมือนผ้ากางเกงว่ายน้ำอ่ะแต่ว่าไม่ร้อนนะเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับกีฬา หาโอกาสไปอีกทีดิ นี่ถ่ายไลฟ์ให้ในกลุ่มเพื่อนดูเลยนะ
นี่ทำไอ้นี่มาให้ยุกันแต่ไม่มีที่มาที่ไปทำจาก
มันมึนสวัสดีครับ
เอา story ด้วยนะว่า ร้าน ไอยราเกิดขึ้นมาได้ไง
แต่ กูยังชวนให้มันมึงเปิดเองเลยอยู่ในวงเงิน30,000
ใช่
แล้ว
บอกนะบอกให้เปิดเองเพราะถ้าเกิดให้เขาเช่าไปแล้วเกิดแม่ง success เสียดาย
อยู่ในวงเงิน30,000เอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องผมรบกวนถ่าย
ครับผม
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ให้มาอย่าทำตัวไม่ดีข่าว
มากับวิชาญเหรอ
มาด้วยกันนะโอ้ย
อ๋อแล้วใครไปรับใคร
มันหนาวไปที่บ้านเอารถมารถไอ้โอ้ยมันแบตหมดพอดี
อ๋อแล้วนั่งรถไปหามึงอ๋อ
เอาแท็กซี่มาบ้านกูกูก็ขับรถออกมาแล้วเป็นคนขับขับไม่ไหว
อ๋อ
1 2 3
ไปแล้วกูรถแม่งจอดมันไม่ไป
ไป1 2 3
แล้วผมก็เอาไอ้นั่นมา
2 3 1 2 3 2 3ได้ครับได้ ไม่มีใครถ่ายเนาะ
แล้วเอาไปถ่ายรูปให้เก็บไว้เป็น record ว่า
วันเปิดร้านครบถ้วนจะได้เก็บข้อมูลครบถ้วน
ไม่ต้องบอกเปิดร้านก็ได้ครับแขกก็ได้ บางทีจำเป็นไม่ต้องลงไปใน
แต่นี่เข้าไปได้ดูใน YouTube ได้ทุกตลอดชาติเลยนะมันบันทึกไปเลยนะ
แล้วเสียงเนี่ย
ก็เป็นเสียงปกติ
อ๋อเป็นแบบเขาเรียกอะไรไลฟ์สดอะไรเงี้ย
แล้วมันก็เก็บไปนั้นเลย